กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขครับพ่อหญิงครับท่านผู้ชม พ่อหญิงนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นเหยียบระเบิดขาขาดครับท่านผู้ชม เหยียบกับระเบิดขาขาดครับ เพิ่นไปเที่ยวเขาพระวิหารเพิ่นว่า เพิ่นไปเที่ยวเขาพระวิหารกับหมู่เนาะครับเนาะไปเที่ยวผัดไปเจอสงคราม เขากำลังรบกันอยู่ครับกำลังสู้กันอยู่ว่าซั่น ขาขาด เลือดยายเป็นตัวเลขสามตัวครับแดงจึงคืงสิเป็นตัวใดก็มา ฟังเบิ่งกับพ่อหญิงครับเพิ่นมาเฮ็ดงานครับ พ่อหญิงมาเฮ็ดงานอยู่วัดมาเฮ็ดโบสถ์เนาะครับเนาะ บ่าวแอมก็เลยได้เดินทางมาวัดมามาโบสถ์พี่มาหม่องพ่อหญิงเฮ็ดงานพี่ครับ พ่อหญิงก็นั่งถ่ายอยู่ทางพี่ละครับสวัสดีครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เว้าให้บ่าวแอมเราทงฟังหน่อยครับความเป็นไปมาจังไดครับ ความฝัน
โอ้ยฝันว่าไปอันนั้นเที่ยวเขาพระวิหารเนาะความผันเนาะ ฝันว่าไปแล้วเขาก็ยิงกันยังยังต่อยังมาลึงตึงตั้งอยู่ห้วย
อืม ไป
โอ้
ไปเที่ยวเขาพระวิหาร
แม่นไปเที่ยว
โอ
ไปเที่ยว้กับหมู่
ไปกับหมู่
ไปกับหมู่สองคน
โอ้ครับไปสองคน
อืม อ่าไปของเขายิงกันยังยังต่อยังมาลึงตึงนางห้วยเขาขากันถิ่มตัวนี่วะ มันวุ่นวายใหญ่เลยนี่วะ
<laughs> ไปเที่ยวเขาพระวิหารไปเจอเขายิงกันบ่
แม่น
มันเป็นสงครามบ่หรือเป็นหยัง
เจ้าว่าสงครามนั้นนะความผันเนาะ
โอ้
<laughs> มื่อนี้ก็ก็แล่นไปบัดไปเหยียบกับระเบิดบัดนี้ห้วย
ห่วย
ว่าแต่มันแมนนี่ลีขาขาดนะ
ขาขาด
เออว่าแต่มันแมนนี่ลีหรือมาค้ำมันขาเจ้าของห้วยขากูยั่งตัวนี่ผันตัวนี่วะ
อื ม
<laughs> ความผันนี่ว่าตื่นขึ้นมาห้วยผันตัวนี่วะ
ครับ ขาข้างใดคุณพ่อ
ว่าข้างนี่แหล้ว
ขาข้างข้างทั้งพี่ข้างทั้งขวา
ทางขวานะในความผันน่ะนะว่าแต่มันแมนนี่หลี
ครับ
เออว่าแต่มันแมนนี่หลีห้วยมันตื่นขึ้นมาโอ้ยสั่นโดดๆเลยว่าแต่มันแมนนี่หลีนะ
โอ
มาค้ำมึงขานะ
้ ครับ
โอ้ขากูยังอยู่เว้ยว่าผันตัวนี่วะ
อืม ขาดข้างหนึ่งหรือ
<laughs> ขาดข้างหนึงนะ
ทั้งสอง โอ้ขาดข้างหนึ่งครับครับครับ
เออ วันนี้ก็ก็ว่าเบิ่งแล้วเลือดว่าซั่น เป็นแดงๆอยู่ก็ว่า
อืม
วันนี้เลือดเป็นแดงๆอยู่วันนี้ก็ <laughs> แนมไปเบิ่งเลย อันนั้นคือเลขกับปานนั้นในเลือดกันนะ
ครับครับครับ
ไปสังเกตเบิ่งห้วย
ครับ
เลขตัวนี่วะ
อืม
มันเป็นตัวเลขนะในเลือดในหยังนะ
โอ้ครับ
<laughs> ความผันน่ะนะ
ครับ
ฝันเห็น
เห็นเห็นตัวเลขในเลือด
เห็นในเลือดนะเป็นตัวเลข
ครับครับครับ
อืม
เป็นเลขตัวไหนล่ะคุณพ่อเลขสองตัวหรือเลขสามตัว
เอาเลขสามตัวละ <laughs>
ตัวไหนครับ
สองเก้าศูนย์นี่ทีละ
สองเก้าศูนย์
แม่น
คุณพ่อฝันคืนไหนครับเนี่ย
ฝันเมื่อคืนวันพระนี่ล่ะเมื่อคืน เมื่อคืนผ่านมาเมื่อคืนก่อน
ฝัน โอ้คืนก่อนนี่เนาะ
แม่น
ฝันคืนวันพระ
แม่น
อืม เห็นชัดอยู่บ่คุณพ่อ
ก็ว่าชัดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ก็เล็งเบิ่งอยู่ห้วยเลขตัวนี้ว่าในความฝันเนาะ
ครับ
มันก็เป็นตัวเลขนะ
อืม ครับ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 มันหยดเป็นตัวเลข
แม่น
ครับ
เลือดเลือดเลือดในในเลือดมันตัวเลข
อืม ตัวเลขอยู่ในเลือดนั่นล่ะเลือด
อืม
ไหลออกไปมันเป็นตัวเลขนะ
ครับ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 
ในความฝันเนาะ อันนี้คน นอนหลายฝันหลายบ่ขึ้นไปขึ้นมาบ่แม่นตัวนี่
อืมแต่ฝันแนวนี้ก็จะแปลกๆแหน่เดะครับคุณพ่อ บ่เคยเห็นว่าฝันเห็นว่าเหยียบระเบิดขาขาดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
<laughs> แม่น
อายุคุณพ่อหยังเท่าใดล่ะครับ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
แม่น
อืม หกสิบห้าเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เลขสามตัวก็เป็นตัวใดกว่าคุณพ่อ
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์เด้อครับท่านผู้ชม อายุหกสิบห้าปีครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณพ่อหยังเบิ่งอีกสักงวดเนาะครับเนาะว่าถ้ามีโชคใส่สงกรานต์ครับผม แล้วก็ตัวที่เลขคุณพ่อฝันว่าพญานาคมา มาลัดโตมาเกี่ยวนั่นเป็นมันเป็นเลขตัวใดก่อนฮะ
มาบอกกัน สองเจ็ดแปดบ่ สองเจ็ดแปดนี่ละ
สองเจ็ดแปดบ่ครับ
แม่นแม่นสองเจ็ดแปด
อืมครับครับเลขอัน สองเจ็ดแปดกับสองเก้าศูนย์นี่คุณพ่อมักตัวใดแห้ง
มันก็ ห้าสิบห้าสิบอยู่นะ
โอ้ห้าสิบห้าสิบทั้งสองตัว
แม่น
โอ้ครับก็ลอง
หรือว่าให้เลือกเลือกตัวใดคะสองเก้าศูนย์กับสองเจ็ดแปด
ก็ว่าสองเก้าศูนย์นี่แล้วกับ หกห้านี่ละ
อายุนี่บ่ครับ
อายุนี่ละ
สองเก้าศูนย์นี่ฝันวันคืนวันพระเนาะ
วันพระ
อืมแต่ก็กันพญานาคไว้นำแน่เนาะครับเนาะ
<laughs> กันไว้
กันพญานาคไว้นำแน่เด้อครับท่านผู้ชม สองเก้าศูนย์ กับสองเจ็ดแปดพญานาคเกี่ยว
อืม
ฝันจังไดต่อครับ
โอ้
ครับจังไดอีกครับพ่อหยัง
โอ้ยบัดนี้ก็ผันไปอีกแล้วบัดนี้ผันว่าเขายิงกันนะยังยังต้องยังมาสู่รบเตียวเดียวสิมาฆ่าเจ้าของกับมันน่ะห่วย
เออ
มาฆ่าจะน้อยผมไปอันเที่ยวว่ะผมมาเที่ยวไปหยังวะผมผมบ่ได้ไปอันเป็นอันนั้น
<laughs> บ่ได้เป็นทหาร
ศัตรูกับไผเด้นี่วะ
โอ้
ผมมาเที่ยวเฉยๆวะ
<laughs>
อย่ามาฆ่าผมเด้อก็ย่อมือใส่โอ้ยอย่าฆ่าผมเด้อครับ
โอ้ย ครับครับครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ยว้าย
โอ้ไปเที่ยวซื่อๆก็เจอสงครามเนาะคุณพ่อ
ไปไปเจอสงครามใหญ่ว่ะ
โอ้ยอุกอั่งนำเด้เนาะคุณพ่อเนาะ <laughs> ไปเที่ยวซื่อๆก็เจอสงครามใหญ่เขมรกับไทยบ่คุณพ่อหรือจั่งใด
<laughs> เขมรกับไทยกดว่านะในความฝันนะ
อืม อ
ผู้อืยู่ใต้อยู่เทิงนะ
ม โอ้ครับครับ
ผู้หนึ่งอยู่ข้างบนผู้หนึ่งอยู่ข้างล่างยิงกันนะ
อืม ครับครับครับ
สู้รบตบตีกันนะในความฝันเนาะอย่างนี้
โอ้ ครับ
ฝันไปตัวติดตัวเดียนไปโอ้
เขามาจับเอาคุณพ่ออยู่บ่ล่ะครับ
คนว่าเขาจะเอาปืนมาขู่แล้วเขาจะยิง โอ้อย่ายิงผมเด้อครับผมมาเที่ยวว่ะย่อมือใส่
ยิงไส อืม เออ
มันก็เลยปล่อยนะ
โอ้ใครอยู่เขาปล่อย <laughs>
<laughs> ปล่อยออกมาวันนี้ห่วย โอ้ยไปไปเมื่อวะ
เออ
ในความผันเนาะ
ส่วนหมู่
ส่วนหมู่เมื่อเมื่อมันเขาสิฆ่าทิ่มวะอย่าอยู่เถอะวะ
อืมอืม
ขาก็ขาดเพราะขาก็ว่าเนอะ
โอ้ครับผม ครับขาก็ขาดพ่อขา
โอ้ย เออในความผันเนาะ
เออครับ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 
จังสิว่าจังได
ไปเที่ยวเขาพระวิหารเนาะครับ ปกตินี่คุณพ่อเคยไปเที่ยวบ่เขาพระวิหาร
โอ้ยไปเทื่อหนึ่งตั้งแต่ บ่ทันได้เมียพุ่นเนาะแต่เป็นบ่าวอยู่พุ่นแต่เป็นหนุ่มอยู่พุ่น
โอ้ ครับครับ ครับโอ้เคยไปอยู่เนาะครับเนาะ
เคยไปเที่ยวแต่เป็นหนุ่มๆอยู่พุ่นนะ
อื มครับครับ
ขึ้นไปเที่ยวน้ำเพิ่นอยู่ อืม
อืมครับครับครับ
ไปหลายคนอยู่ดอกช่วงนั้นไปรถปิกอัพ ไปเที่ยวเพิ่นชวนไปเที่ยวก็ไปน้ำเพิ่น
โอ้แต่เป็นหนุ่มๆแต่
แต่เป็นหนุ่ม
แต่เป็นบ่าวพู้นเนาะ
แต่เป็นบ่าวพุ่นดอก
โอ้ครับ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 
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปจักเทื่อเนี่ย ไปแต่ในความผันนี่ล่ะ
อืมให้ถูกเลขตัวนี้เด้อเนาะครับท่านผู้ชมเพราะสิได้ไปเที่ยวอีกเนาะพอหยังเนาะไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวธรรมชาติ
แม่น อืมแม่น บรรยากาศชมวิวชมหยังเห็นเบิ่งเขมรก็หยังไป
อืม ครับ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 คือสิบ่มีสงครามในความฝันเนาะครับพ่อหยังเนาะ <laughs> ครับบัดนี้ฝันจั่งใดอีกอยู่บ่คุณพ่อ
บ่มีดอก โอ้ก็ผันอันนั้นนั่นนั่น จะว่าจังได๋ ก็ผันไปเรื่อยๆทั่วทิศทั่วแดนไปเนาะนะพวกแน่น้อนหลายพันหลายคือว่าล่ะ
โอ ครับครับนอนหลายฝันหลาย
อ่า
อัน ผีลูกชายมาหาบ่พ่อหยัง
บ่มาเลยชุดนี้บ่มาเลย
มิดเลยบ่
มิดมิดชุดนี้บ่มามิดมิดกิรีเลย
บ่มาซูนก๊อกๆแก๊กๆในบ้าน
บ่บ่มาเลย
โอ้
อืมบ่มาบ่มาแม่ชุดนี้
ผีอ้ายตายก็บ่มา
บ่มาชุดนี้บ่มาเลย
วันพระสงฆ์องค์เขาเจ้าก็บ่มา
บ่ บ่มาเลย มันได้กินได้ยาแล้วมันบ่มาใกล้เลยบัด
โอ้ โอ้ทำบุญไปให้แล้วบ่มาใกล้เลยเนาะครับเนาะ
บ่มาใกล้เลยบัด
อืม เอฟ ซี ก็ทำบุญไปให้
อืม
ลูกชายพ่อหยังก็หลายคนอยู่ครับ
อืมก็เลยเพิ่นบ่มาใกล้บัดนี้เพิ่นก็บ่มาบอก
เพิ่น อืมครับ ครับครับครับ
อืม ก็
ฮะบ่มาบอกก็บ่เป็นหยังเอา
อืม
เลขตัวที่พ่อหยังบอกตัวที่เลือดมันหยดเลยบ่คุณพ่อ
อืมเอาความฝัน ยศเลือดยศเป็นตัวเลขอะละ
ตัวเลขสีหยังครับ
สีแดง อ่าเป็นสี
ชัดเจนเลยบ่ครับ
ชัดเจนเลย
ตัวไหนครับเว้าอีกนะครับ
สองโอ้สองเก้าศูนย์มั้ง
อืม
สองเก้าศูนย์กับหกห้าเนี่ยเลขอายุของหกห้า
โอ้หกหก
อายุหกสิบห้าเต็มนะ
อืมหกห้า ขาขาดข้างหนึ่ง
ขาดข้างหนึ่ง
ม่วนขาดขาขาดนี่เฮาสิแปลเอาเลขบ่ฮึ เอฟซี
โอ้กระบง ผู้เพิ่นแปลกับสิ
เอาแต่
เอาอายุของคุณพ่อน่ะ
แปล
เอาอายุของคุณพ่อกับตัวหยดเลือดนี่ เป็นตัวเลขเลยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นฝันคืนวันพระครับท่านผู้ชมพ่อหญิงฝันคืนวันพระ ไปเที่ยวสร้างเจอสงครามเนาะโอ้ เป็นตาย้านแล้วก็เอาปืนจี้หัวบ่คือจี้ใส่พอ
จี้หัว
อืมแต่เขาบ่ยิง
บ่ทำบุญ
ทหารไทยหรือทหารทหารลาวแล้วเนาะโอ้เขมรเขมร
ทหารไทยนะทหารเขมรนี่ละ
เขมรเขมรเขมรเฮา
ทั้งเขมรทั้งไทยละ
เฮาเฮาอยู่ฝั่งไทยเนาะ
อยู่ฝั่งไทย
ก็สิครับผี โอ้ก็เขมรเขมร
เขมรเพิ่นสิมาจี้นะเขมรเพิ่นลวงมาใส่นะ
เขมรมาจี้ โอ้ครับครับครับ ใช่อยู่เสดอตื่นก่อนเนาะ
อันนี้ เดี๋ยวตื่นหัวแต่แม่นอีหลีว่าผันตัวนี่ว่า
อืม ครับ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 
อืมมาค้ำเบิ่งขาเจ้าของหัวย่างอยู่เด้อขานี่ว่า
ครับ
ผันตัวนี่ว่า <laughs> ตื่นขึ้นมา
อืม ครับผมครับผม
<laughs> ความผันเนาะยังอยู่ว่าจะได
ครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหญิงได้หลายเด้อครับ ที่ให้ตัวเลขสามตัวเด็ดๆบ่าวแอมเราทงครับกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ เอาไปเสี่ยงซื้อลอตลอตเตอรี่ลองเบิ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลครับท่านผู้ชม ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อหญิงได้หลายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดตัวเลขใส่กระดาษไว้แคปหน้าจอครับของพ่อหญิงเนาะครับเนาะเลขสามตัว สองตัวเป็นอายุ กับเลขตัวเก่าครับสองเจ็ดแปดกับสองเก้าศูนย์ หกห้าครับ ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิง พ่อหญิงเพิ่นก็มาเฮ็ดงานอยู่วัดเฮ็ดโบสถ์ครับเฮ็ดโบสถ์เฮ็ดศาลาครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ นี่เด้อครับตัวเลขของพ่อหญิงครับ เพิ่นฝันว่าพญานาคมาเกี่ยวโตรัดตัว รัดโตพ่อหญิงนี่ เห็นตัวเลขสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดครับ เพิ่นฝันวันอาทิตย์ก่อนเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ บาดนี้มาคืนวันพระคืนวันพระครับท่านผู้ชม คืนวันพระฝันว่าได้ไปไปเที่ยวเขาพระวิหาร ไปเที่ยวเขาพระวิหาร ถือระเบิดขาขาด ยศเป็นตัวเลขสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม อายุพ่อหญิงนี่หกสิบห้าปีครับ อายุหกสิบห้าปีเด้อครับท่านผู้ชม ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับพ่อหญิงลองเบิ่งบัดหามีโชคมีลาภเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน ให้มีโชคมีลาภกับพ่อหญิงพ่อหญิงเด้อครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ